Bass in your face.
สวัสดีครับ อยู่กับผมบอยเพชรยนต์กันอีกเช่นเคยนะครับ อยู่ที่สำนักงานใหญ่นะครับของบริษัทเพชรยนต์เสรีไทย 68 แยก 1 เขตมีนบุรีจังหวัดกรุงเทพนะครับ วันนี้ผมพามาชมรถเข้าใหม่นะครับ เป็นตัว Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 2018 นะครับ เพิ่งเข้ามาใหม่เมื่อวานเลยนะครับ ยังไม่ได้ล้างหรือว่าปรับสภาพใดๆเลยนะครับ วันนี้จะพามาชมกันก่อนเลยนะครับ สำหรับคันนี้นะครับเลขไมล์นะครับวิ่งไปได้ประมาณ 130,000นะครับ ราคานะครับเปิดไว้เลย 469,000 บาท เปิดแต่ต้นคลิปเลยนะครับ คันนี้เข้ามาใหม่ยังไม่ได้มีปรับสภาพหรือว่าล้างทำความสะอาดใดๆนะครับ อาจจะมีร่องรอยการเก็บงานนะครับ เรื่องรายละเอียดผิวพรรณด้านนอกเล็กน้อยนะ เดี๋ยวมาชมพร้อมกันเลยนะครับ มาดูกันที่ด้านหน้ากันก่อนนะครับสำหรับโฉมนี้กระจังหน้านะครับ โครเมียมนะครับทรงสปอร์ต2ชั้นนะครับ ใสๆเงาๆเลยนะ นี่ครับยังไม่ได้มีการล้างเลยนะ สภาพรถถือว่าสวยสวยงามมากๆนะ ชุดไฟหน้านะครับเป็นแบบ Multi Reflector นะครับ มาพร้อมไฟ Daytime Running Light นะครับ นี่สภาพสวยๆ เงาๆนะครับ ส่วนร่องรอยกันชนด้านหน้านะครับ ตรงนี้แจ้งไว้ก่อนเลยนะครับ จะมีต้องเก็บงานนะครับ นี่ตรงนี้ นะครับที่ต้องเก็บงานนะครับ ด้านกันชนด้านหน้าต้องเก็บงาน แต่ว่ารถนะครับอาจจะมีเฉี่ยวมาบ้างนะครับ แต่ว่าไม่มีชนเข้าถึงโครงสร้างหนักๆนะครับ ผิวพรรณฝากระโปรงนะครับ จะมีร่องรอยนะครับ พวกตามพวกสะเก็ดหินต่างๆนะครับ ร่องรอยสะเก็ดหินต่างๆ เดี๋ยวพวกนี้เราเก็บงานให้นะครับ รับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับ ผิวพรรณแต่ว่าผิวพรรณเดิมๆนะครับผมว่า ยังไม่เคยผ่านการทำสีมานะ ผิวพรรณเดิมๆก็มีรายละเอียดเล็กน้อยๆที่ต้องเก็บงานนะ ชุดไฟหน้าฝั่งนี้นะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวนะครับ ด้านฝั่งนี้นะครับกันชนฝั่งนี้นะครับ อาจจะไปเบียดมานะครับ มีเก็บงานเช่นกันนะครับ ตรงนี้นะครับ นะครับร่องรอยตรงนี้เช่นเดียวกันนะ แต่ว่ารถคันนี้การันตีไม่มีชนหนักนะครับ มาแน่นอนนะครับ สังเกตนะครับ ผมด้านแก้มชิดๆแบบนี้นะครับ นะไม่รถไม่มีชนมานะครับ ต่อไปในส่วนของตัวล้อนะครับ คันนี้ได้เป็นล้อแม็กล้อเดิม Toyota นะครับ เป็นแม็กขนาด 16 ทูโทนปัดเงานะครับ รัดด้วยตัวยาง Bridgestone นะครับ ยางได้เป็นปี 2021 ด้วยนะครับ สภาพดอกยางลึกๆก็ ใช้ได้กันต่ออีกสักประมาณ 2-3 ปีนะผมว่านะเหลือๆเลยนะครับ รหัสเครื่องยนต์ Duo VVTi นะครับ ตัวประหยัดน้ำมันของแบรนด์เขาอยู่แล้วนะครับ กระจกมองข้างนะครับ สีเดียวกับตัวรถมาพร้อมไฟเลี้ยวเรียบร้อยนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้นะครับ ผมสวยๆใสๆเงาๆเลย ผิวพรรณเดิมๆเคาะบางๆใสๆเลยนะครับนะ ด้านข้างนะครับ ก็มีเก็บงานต้องเก็บงานเล็กน้อยเดี๋ยวตรงนี้ลองเอาเล็บขูดโอเคตรงนี้นะครับเป็นรอยต้องเก็บงานแต่ว่ามองผิวเผินถ้าไม่เห็นเลยนะผมว่าเพราะว่าสีบรอนซ์เงินนี่เป็นสีที่ดูแลรักษาง่ายด้วยนะครับนะ ด้านข้างนะครับก็ถือว่าสวยเลยนะไม่ต้องทำอะไรนะผมว่าด้านข้างเนี่ย ใสๆแบบนี้เลยนะ มาดูในส่วนของด้านท้ายกันบ้างนะครับรายละเอียดด้านท้าย ชุดไฟเบรกด้านหลังนะครับผมจะเป็นไฟแบบ LED Light Guiding นะครับ ส่องสว่างเวลากลางคืนนะครับผมว่าค่อนข้างจะสวยงามมากๆนะครับนี่ครับสังเกตนะครับเป็นเส้นสายแบบนี้เลยนะครับนี่ สวยๆนะครับชุดไฟเดิมนะครับ สภาพสมบูรณ์ไม่แตกไม่ร้าวนี่ โลโก้ทุกอย่างมาครบนะครับ ด้านหลังนะครับมีไฟเบรกดวงที่3นะครับอยู่ภายในด้วยนะครับอยู่ตรงนี้นะนี่ นะครับกระจกพร้อมตัวไล่ฝ้านะครับ เดี๋ยวรายละเอียดด้านหลังนะครับก็ตรงนี้นะครับมีร่องรอยนะครับน่าจะมีการโดนขูดเลยเล็กน้อยๆนะครับ นะ พวกนี้เดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดให้นะครับ ก็คืออยากให้พี่ๆมาชมกันก่อนนะครับว่ารถเนี่ย เราการันตีอยู่แล้วก็คือพวกรอยเล็กๆน้อยๆพวกเนี้ยมันเป็นเรื่องปกติของรถมือสองอยู่นะครับ แต่ว่าเดี๋ยวเราเก็บงานเก็บรายละเอียดรับรองสวยขึ้นแน่นอนนะครับแต่ว่าการันตีโครงสร้างต้องไม่มีชนหนักจมน้ำพลิกคว่ำนะครับน้ำท่วมมาแน่นอนนะครับ สังเกตภายในครับล้อยางอะไหล่อยู่ครบนะครับรอยซีลซิลิโคนทางมะพร้าวเดิมๆโรงงานนะครับ นี่ครับที่เป็นรูปสีไข่ขาวตรงนี้ครับเดิมๆนะเพราะว่าถ้ารถที่มีชนหรือว่า มีการพลิกคว่ำมานะครับที่เอาไปทำสีพวกเนี้ยถ้าเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับแสดงว่าไม่เดิมนะครับมีการชนหนักๆมานะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตนะครับผมตรงด้านฝากระโปรงฝั่งนี้นะครับ ตะเข็บเม็ดอาร์ตยังอยู่คมๆลึกๆหัวน็อตนะครับฝากระโปรงนะครับด้านหลังไม่มีโดนถอดมาแน่นอนนะหัวน็อตไม่เคยมีพวกรอยประแจหรือว่าอุปกรณ์เครื่องมือช่างมางัดแงะ นะครับหัวน็อตเกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ ด้านท้ายก็ถือว่าสวยแล้วนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้นะครับเดี๋ยว มาดูกันนะครับ ผิวพรรณฝั่งนี้ก็ใสๆเดิมๆนะครับ คือมันมีรอยครับแต่ว่ามันเล็กน้อยนะผมว่ามันเล็กน้อยนะครับสำหรับรถคันนี้แต่ผมว่า สภาพเนี่ยสวยเลยนะเพราะว่า นะครับผิวพรรณเดิมของเขาไม่ได้มีการทำสีมานะเคาะบางๆใสๆเลยนะ เดี๋ยวมาดูส่วนของเบาะผู้โดยสารกันบ้างนะครับภายในของเขาเป็นไงนะครับ เบาะก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะเป็นเบาะหนังสีเบจนะครับเนี่ยสภาพสมบูรณ์ตะเข็บเดินด้านต่างๆอยู่ครบ เดี๋ยวเรื่องทำความสะอาดเดี๋ยวเราดูแลให้ทีนึงนะครับ ด้านหลังนะครับมี USB ชาร์จให้มาจาก2จุดนะครับ ค่อนข้างจะ สะดวกครอบคลุมนะ ภายในนะครับฝั่งของผู้ขับขี่นะครับ สำหรับตัวพวงมาลัยนะครับ ก็เป็นแบบ multifunction นะครับ ก็จะปรับแค่ส่วนของโหมดเครื่องเสียงนะครับ รับสายว่างขออภัยครับเป็น เพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เปลี่ยน track เพลงนะครับนี่ครับตัวเลขไมล์นะครับอยู่ที่ 132,000 โลนะครับ มี push start มาให้พับกระจกไฟฟ้าจากภายในนะครับ กระจกไฟฟ้า 4 บานออโต้ฝั่งคนขับนะครับผม เบาะของเขาก็อยู่ในสภาพสมบูรณ์นะครับ ไม่มีแตกไม่มีร้าวไม่มีฉีกไม่มีขาดนะครับ แผงคอนโซลด้านหน้านะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ค่อนข้างสวยงามเลยของเขา ออกเป็นโทนสี two-tone นะครับผมภายในก็ค่อนข้างจะ สว่างกว้างนะครับผมแล้วก็โดยสารนั่งสบายนะครับเนี่ย มาดูในส่วนของ อุปกรณ์มัลติมีเดียนะครับ ก็เป็นเครื่องเสียงเดิมๆนะครับ ก็เล่นพวก CD FM แล้วก็ต่อ USB AUX ได้นะครับแอร์ก็ปกติเลยแบบอนาล็อกนะครับ ก็คือใช้งานไม่ยุ่งยากครับ ก็ปรับความเย็นปรับลมนะครับ ปรับโหมด นะครับผม เกียร์ก็เป็นอัตโนมัติแบบ Super CVT นะครับ ค่อนข้างจะนุ่มนวลนะครับ เวลา เปลี่ยนเกียร์นะ นี่ ตะเข็บด้านข้างนี่ฝั่งนี้นะครับ สังเกตหัวน็อตไหมครับ ไม่มีรอย เครื่องมือหรือว่าประแจมาขัดนะครับ เนี่ยพวกสติกเกอร์ต่างๆจากทางโรงงานนะครับ ยังอยู่ครบนะครับ ไม่มีรอย ถูกพ่นสีทับไปนะ นี่สติกเกอร์อยู่ครบ แต่ตรงนี้เริ่มจะลอกแล้วนะ นี่เดิมๆหัวน็อตไม่เคยขยับนะครับ ประตูไม่มีการโดนถอดไปทำสีนะครับ ใครสนใจคันนี้นะครับ ไม่อยากให้พลาดนะครับ รีบติดต่อมาหาผมได้เลยนะครับ ที่ปรึกษาการขายนะครับของบริษัทเพชรยนต์บอยนะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างได้เลยนะครับ 0831318826 นะครับ ผมยินดีให้บริการเรื่องการออกรถการจัดไฟแนนซ์นะครับ นะแล้วก็ดูแลทุกขั้นตอนนะครับ ตั้งแต่การ เตรียมรถนะครับรถปล่อยแล้วก็บริการหลังการขายนะครับ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับ เดี๋ยวพามาชมด้านหน้าต่อเลยนะครับ ในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับ เนี่ยครับในส่วนของเครื่องนะครับ เครื่องยนต์ของเขาก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินขนาด 1.6 นะครับ Dual VVTi นะครับ เครื่องเดิมๆนะครับ ไม่เคยผ่านการติดแก๊สนะครับ ดูพวกตามรอยซีลต่างๆนะครับ รอยน้ำมันไหลเยิ้มไม่มีนะครับ ก็จะมีพวกรอย mark สีนะครับ แต้มสีนะครับที่มาจากโรงงานนะครับ ยังคงอยู่ครบนะครับ รอยซีลเบ้าโช้คเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับ หัวน็อตด้านแก้มเม็ดอาร์คนะครับ ที่คานนะครับ ไม่มีขยับนะครับ หัวน็อตฝากระโปรงเช่นเดียวกันนะครับ เกลี้ยงๆแบบนี้เลยนะครับ ในส่วนของฝากระโปรงนะครับเดิมๆนะครับนี่ พวกสติกเกอร์มกสติกเกอร์ต่างๆอยู่ครบนะครับ สติกเกอร์ของแท้นะครับนี่สังเกตมีฝุ่นนะครับ บางคันนะครับไปเปลี่ยนฝามานะครับเปลี่ยนฝากระโปรงมานะครับเอาสติกเกอร์ใหม่ๆแปะมาเลยอันนี้มันผิดปกตินะ นี่หัวน็อตเกลี้ยงๆนะครับ ด้านแก้มไม่มีขยับนะครับนี่ดูที่ตาปั๊ม ที่บอกว่าฝากระโปรงเดิมตาปั๊มโตโยต้าอยู่ชัดๆแบบนี้นะนี่ นะครับ ด้านแก้มนะครับเม็ดอาร์คเรียงตัวสวยงามนะครับ คานด้านหน้านะครับเดิมๆไม่บิดไม่งอนะ รูกลมๆนะครับคมๆแบบนี้นะ ถ้ารถชนมามันต้องมีบุบมีเข้าถึงคานด้านหน้าเนี่ย พวกนี้มันจะไม่อยู่ในสภาพเดิมนะครับนี่ด้านแก้มสวยๆปั๊ม 3R ต่างๆอยู่ครบนะครับสภาพสมบูรณ์เลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับ รถสวยๆเดิมๆนะครับรับรองนำไปใช้ต่อกันได้ยาวๆเลยนะครับ รถคันนี้เฉลี่ยวิ่งนะครับปีนึงนะครับ ปีละ 20,000 กว่าโลเท่านั้นนะครับนะ คันนี้นะครับสามารถเริ่มต้นได้ดอกเบี้ยพิเศษด้วยนะครับหมดเขต สิ้นเดือนมิถุนายนนี้เท่านั้นนะครับดอกเบี้ยเริ่มต้น 2.59 นะครับ ผ่อนได้สูงสุด 7 ปี 2.99 นะครับไม่มีที่ไหนแล้วนะครับผมที่เพชรยนต์ที่เดียวนะครับแล้วก็ติดต่อเข้ามาหาผมได้เลยนะครับ เซลบอยนะครับยินดีให้บริการนะครับผมดูแลใส่ใจลูกค้าทุกท่านนะครับรับรองติดต่อมาไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับนะ เป็นไงบ้างครับสำหรับตัวนี้นะครับขออนุญาตทวนอีกทีนึงนะครับเป็น Toyota Corolla Altis 1.6 รุ่น G ปี 18 นะครับกับราคา 469,000 บาทนะครับผมได้รถสภาพเดิมๆสวยๆนะครับผมผิวพรรณต่างๆผมบอกได้เลยว่าคันนี้ สวยเดิมเลยนะครับมีแค่ร่องรอยนะครับพวกสะเก็ดหินแล้วก็เก็บงานรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะครับแต่ว่า พวก โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมเนี่ยสภาพสวยแล้วนะครับสำหรับคันนี้นะครับ สนใจรีบติดต่อมาได้เลยนะครับยินดีให้บริการนะครับผม ถ้ายังไงนะครับเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับก่อนจากกันรบกวนนะครับพี่ๆช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วก็กดสั่นกระดิ่งแจ้งเตือนไปด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะครับเดี๋ยวผมจะพารถนะครับมารีวิวกัน เรื่อยๆนะครับอัปเดตกันเรื่อยๆนะครับสำหรับเพชรยนต์ที่มีรถมือสองนะครับด้วยสต็อกมากกว่า 400 คันนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันต่อไปในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ